ท่านอ้นกลับไทย ประชาชนปลื้มปิติ ทักทายไม่ถือตัว วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเดินทางมาประเทศไทยของท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ อายุ สี่สิบสอง ปี โอรสคนที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ในโลกโซเชียล มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอความยาว ประมาณ สามสิบ วินาที ขณะที่ท่านอ้นเดินออกมาในช่องทางเดินของผู้โดยสารขาเข้า สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ มีคนไทยจำนวนหนึ่งไปรอรับ โดยท่านอ้นยกมือไหว้ด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกล่าวว่าขอบคุณมากๆครับ ยังไม่ถือตัว ต่อมาในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด สิงหาคม ท่านอ้นเดินทางเข้ากราบสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จากนั้นเดินทางต่อไปสักการะศาลหลักเมือง แล้วเสด็จเดินทางต่อไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร ในแต่ละสถานที่ที่ไป มีประชาชนที่ทราบเรื่อง ได้เข้ามาขอถ่ายภาพ ท่านอ้นก็ร่วมถ่ายภาพกับประชาชนอย่างไม่ถือตัวและเป็นกันเอง ท่านอ้นเป็นโอรสคนที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีพี่น้องประกอบด้วย ท่านอ้วน จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ พี่ชายคนโต มีน้องชายอีกสองคน ได้แก่ท่านอ๋อง นายแพทย์จักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์ ท่านอิน ด็อกเตอร์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ และมีกนิษฐาคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ปัจจุบันท่านทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมาย บริษัทแมนี่แอนด์กอร์ดอน และพำนักอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาโดยตลอด ล่าสุด เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านอ้นได้โพสต์ภาพในรถตุ๊กๆ อยู่ที่ริมถนน รอบเกาะรัตนโกสินทร์ โดยเขียนคำบรรยายว่า แบงคอกตุกตุก ท่านอ้นเปิดใจการกลับมาบ้านเกิดเมืองนอน หลังจากจากไปกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี เพราะอยากกลับมาเยี่ยมบ้าน ระบุว่าถึงจากไปนานแต่ยังใช้ชีวิตเป็นคนไทย ยันกลับมาในฐานะสามัญชน สุดตื้นตันยังมีคนจำได้ มาต้อนรับอบอุ่น ย้ำถึงอยู่เมืองนอกนานไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทย ความสำคัญของวัฒนธรรมไทย และสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ หวังมาเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรม เพื่อนำไปเผยแพร่ในต่างแดน ให้รับรู้ถึงเสน่ห์และสมบัติอันล้ำค่าของประเทศ และหากมีโอกาสจะกลับมาอีก หลังจากที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ โอรสคนที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี เมื่อเย็นวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา และมีกำหนดอยู่ในไทยราวหนึ่งสัปดาห์ สร้างความปลาบปลื้มและตื้นตัน ตื่นเต้นให้กับคนไทยที่ทราบข่าวเป็นอย่างมากค่ะ โดยค่ำคืนแรกในเมืองไทย ท่านอ้นได้นั่งรถตุกตุกตะเวนดูความงดงามรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ก่อนที่รุ่งขึ้นได้เข้ากราบสมเด็จพระสังฆราช ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สักการะศาลหลักเมือง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ย่านอรุณอมรินทร์ ต่อมาเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ แปด สิงหาคม ท่านอ้นเดินทางไปที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ บ้านแห่งความหวัง หรือชุมชนกองขยะอ่อนนุช ซอยอ่อนนุช แปดสิบแปด แยก สิบ มีนางจิตราภา หิมะทองคำ ประธานกรรมการมูลนิธิ และนางศิลดา รังสีกำพุม ผู้จัดการมูลนิธิ ต้อนรับด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากมีคนแจ้งมาว่าจะมีคนมาเลี้ยงอาหารเด็ก แต่ไม่ทราบว่าเป็นใคร เมื่อมาถึง ท่านอ้นเข้าชมและดูวิดีโอการดูแลเด็กอ่อน และเด็กยากจนของมูลนิธิ จากนั้นเข้าเยี่ยมเด็กๆในห้องเด็กอ่อน เด็กกลาง เด็กโต พร้อมทั้งพูดคุยทักทายเด็กๆอย่างใกล้ชิด และรับฟังการดำเนินงานของมูลนิธิ การช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ยากจน ด้วยความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ และมอบสิ่งของของใช้จำเป็น พร้อมมอบเงินส่วนตัวอีก หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นจะเลี้ยงอาหารเด็กจำนวน ห้าสิบห้า คน และได้พูดคุยกับเด็กๆอย่างเป็นกันเอง ไม่ถือตัว รวมทั้งให้กำลังใจแก่คณะทำงานของมูลนิธิ มุ่งมั่นทำงานช่วยเหลือเด็กๆต่อไป หลังจากเดินทางกลับมาไทย ท่านอ้นได้ทำกิจกรรมหลายอย่างในกทม ท่านอ้นประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี เมื่อแรกประสูติมีพระยศหม่อมเจ้าพระนามว่า หม่อมเจ้าวัชระเรศร มหิดล เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หมอปลายเผยความรู้สึกหลังได้รับเชิญให้ร่วมงานบุญกับท่านอ้น วัชรเรศร หมอปลายพรายกระซิบเผยความรู้สึกหลังได้รับเกียรติเชิญไปร่วมงานเดียวกับท่านอ้น พระราชโอรสในหลวงรัชกาลที่สิบ ปล่อยปลา หนึ่งพัน ตัว ณ วัดยานนาวาพระอารามหลวง ภายหลังจากท่านอ้น วัชระเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ กลับมาที่ประเทศไทยในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี และได้ทำกิจกรรมมากมาย ทั้งตระเวนทำบุญ และไปเยี่ยมเด็กๆที่มูลนิธิ ท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติของคนไทย วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ท่านอ้น พระราชโอรสพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ เดินทางสายบุญ ณ วัดยานนาวา เพื่อเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ สามเณร หนึ่งร้อยสามสิบ รูป ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรม พรหมวชิรญาณ และทำบุญปล่อยปลาสวาย หนึ่งพัน ตัว ณ วัดยานนาวา พระอารามหลวง โดยหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดัง ซึ่งได้ไปร่วมงานทำบุญในครั้งนี้ด้วย ได้โพสต์ภาพและข้อความว่า ถือว่าเป็นเกียรติกับหมอดูตัวเล็กๆอย่างเรา ที่ได้รับเกียรติได้รับเชิญ ให้ไปร่วมงานบุญเดียวกับท่านอ้น และผู้มีจิตอันเป็นกุศลอีกหลายท่าน ณ วัดยานนาวา พร้อมปล่อยปลาและร่วมถวายสังฆทานร่วมกัน อนุโมทนาสาธุค่ะ
เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ